มีคนมาปรึกษาผมส่วนตัวเรื่องนี้เยอะมากเลยนะครับ เรื่องนอกใจแฟนมาแล้วก็ทำยังไงให้แฟนกลับมารักเราเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่คนมาปรึกษากับผมเยอะที่สุดในช่วงนี้เลยก็ว่าได้ จริงๆต้องบอกแบบนี้ครับว่าความไว้ใจเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถ้าหากว่าเราเสียมันไปแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะได้กลับมาแบบ 100% น่ะแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่โอกาสที่มันทำให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อไปได้อะมันมีวิธีการเนาะซึ่งมันต้องใช้ความพยายามมากๆ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยรักเขาจริง อยากมีเขาอยู่ในชีวิต อยากจะแก้ไขสิ่งต่างๆ ที่คุณทำมา ลองดูคลิปนี้ครับ คลิปนี้ผมจะมาบอกครับว่าเสียความไว้ใจไปแล้วเนี่ยทำยังไงเราถึงจะกู้มันกลับคืนมาได้ มาเริ่มเลยครับข้อที่1ครับก็คือคุณต้องพูดความจริงเสมอครับไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือว่าเรื่องใหญ่ เรื่องง่าย หรือว่าเรื่องยาก ยากในที่นี้คือยากที่จะพูด มันเป็นเรื่องที่คุณไม่อยากจะบอกเขา มันเป็นเรื่องที่เขาฟังแล้วคุณรู้สึกว่ามีปัญหาแน่ๆ แต่ว่าคุณต้องกล้าที่จะบอกเขา ต่อให้มันจะมีปัญหาก็ตาม เพราะนี่คือการกู้ความเชื่อใจครับ มันไม่มีอะไรง่าย มันจะเป็นวิธียากๆแบบนี้แหละ ยิ่งเป็นเรื่องที่มันกระอักกระอ่วนที่จะบอก คุณยิ่งต้องบอก เพราะอะไร เพราะคนที่เขาเสียความไว้ใจจากคุณไปแล้วเนี่ย ถ้าคุณทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย เรื่องแบบนี้มันกล้าบอกเราด้วยเหรอวะ หรือมันจะเปลี่ยนไปแล้วจริงๆวะ คุณต้องให้เขารู้สึกแบบนี้ไปเรื่อยๆ เขาจะไม่เป็นแบบนี้ตั้งแต่ครั้งแรก แต่มันจะค่อยๆสะสมไปเรื่อยๆว่าคุณเป็นคนที่ดีขึ้น คุณเป็นคนที่ไว้ใจได้มากขึ้น คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากขึ้น อันเนี้ยมันจะค่อยๆสะสมความไว้ใจที่เขาเสียไป ให้มันกู้กลับคืนมาได้ ต่อมาข้อที่2ครับ คือการรักษาคำพูดครับไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ คุณก็ต้องทำให้ได้อย่างที่คุณพูด เช่นคุณบอกว่าคุณจะไปตามนัดเขาตอน 2 ทุ่ม ฟังดูเรื่องนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการนอกใจหรืออะไรเลยนะ แต่ว่ามันคือบททดสอบ ถ้าหากว่าคุณไปสาย เขาอาจจะมองได้ว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อคำพูดของตัวเอง แต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าคุณไปเร็ว และเป็นอย่างเงี้ยสม่ำเสมอ เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ตัวเองพูดออกมา มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเวลาครับ มันอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆก็ได้ ทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เรื่องยิบเรื่องย่อย คุณจำเป็นต้องสะสมพวกเนี้ย บางทีสิ่งที่คุณทำดี10ครั้ง มันอาจจะไม่มีความหมายก็ได้ แต่เนี่ยมันคือความยากที่คุณต้องอดทน เพราะมันคือสิ่งที่คุณต้องแก้ไข เพราะคุณเคยทำพลาดไป แล้วบางทีเวลาคุณทำพลาดเพียงแค่ครั้งเดียว อาจจะมีปัญหาใหญ่โตเลยก็ได้ ทั้งที่อาจจะเป็นเรื่องเล็กนิดเดียว นี่คือการที่คุณเนี่ยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเสียความไว้ใจ เพราะฉะนั้นวิธีการที่คุณจะป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ผิดพลาดเกิดขึ้น คุณจำเป็นต้องอธิบาย มีเหตุผลว่าทำไมคุณถึงมาสาย แต่คุณต้องบอกก่อนด้วยนะ ไม่ใช่บอกหลัง บอกเขาว่าเนี่ยผมว่าผมไปไม่ทันแน่เลย 2 ทุ่มอ่ะอาจจะแบบไปสายสักประมาณ 20 นาทีนะ ขอโทษที่ผมทำให้คุณต้องรออะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีความรับผิดชอบต่อคำพูดของคุณ ต่อมาข้อที่3ครับ พูดคุยกันด้วยความเห็นอกเห็นใจ ผมบอกเลยนะ นี่คือสิ่งที่หลายๆคู่พลาดกันเยอะมากๆ พลาดข้อนี้แหละ คนที่เป็นฝ่ายนอกใจเนี่ยมักจะไม่เข้าใจคนที่ถูกนอกใจ ว่าทำไมถึงชอบขุดเรื่องเดิมมาพูดซ้ำๆ ว่าทำไมถึงต้องระแวงทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีอะไรอะระแวงทำไม ถ้าคุณมีความเห็นอกเห็นใจเขาจริงๆนะคุณจะเข้าใจว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยมันคือการสะสมหลักฐานอยู่หลักฐานอะไรหลักฐานที่มันทำให้เขาเนี่ยรู้สึกไว้ใจคุณมากขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเขาขุดเรื่องเก่าคุณแล้วคุณพูดความจริงเขาก็รู้สึกว่าอุ่นใจสบายใจไว้ใจคุณมากขึ้นมันต้องสะสมไปทีละนิดทีละนิดที่เขาทำแบบนี้เพราะว่าเขาก็ต้องการที่จะผ่านเรื่องนี้ไปเหมือนกันด้วยการพยายามเชื่อใจคุณทีละนิดทีละหน่อยบางคนเนี่ยรู้สึกรำคาญรู้สึกว่าแบบทำไมต้องเอาเรื่องเดิมมาตอกย้ำด้วยคุณอย่ามองว่ามันเป็นสิ่งน่ารำคาญเพราะนี่คือโอกาสของคุณในการที่คุณจะทำให้เขาได้รู้ว่าคุณเชื่อใจได้มากขึ้นแล้วณวันนี้ต่อมาข้อที่4ครับเมื่อผิดก็ต้องยอมรับไม่ต้องพยายามหาข้อแก้ตัวไม่ต้องพยายามแถเพราะนั่นไม่ได้ทำให้คุณเนี่ยดูผิดน้อยลงในสายตาเขาเลยถ้าคุณยิ่งแก้ตัวคุณยิ่งแถมันยิ่งทำให้เขารู้สึกว่าคุณก็เป็นคนเดิมเป็นคนที่เอาตัวรอดไปวันๆทำผิดแล้วก็ไม่ยอมรับผิดเพราะฉะนั้นขอโทษไปเลยแล้วก็บอกว่าจะแก้ไขยังไงให้มันดีขึ้นถ้าคุณทำแบบนี้ได้เป็นประจำเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำก็คือกล้าทำกล้ารับต่อมาข้อที่5ครับก็คือมีความสม่ำเสมอคุณต้องพยายามอย่าทำตัวน่าสงสัยพยายามทำพฤติกรรมอะไรที่มันสามารถคาดเดาได้ง่ายเช่นแบบกลับบ้านตรงเวลาไปไหนมาไหนก็บอกกลับกี่โมงก็บอกไปกับใครก็บอกต้องมีความชัดเจนทั้งคำพูดและการกระทำช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะคิดว่าทำไมใช้ชีวิตมันไม่ปกติมันอึดอัดมันอะไรเงี้ยใช่มันเป็นแบบนั้นแหละเพราะนี่คือช่วงเวลาที่คุณต้องสร้างความน่าเชื่อถือคุณต้องกู้ความน่าไว้ใจของตัวเองให้กลับคืนมาเรื่องการกู้ความไว้ใจเป็นเรื่องที่ยากและต้องบอกเลยว่ามันอาจจะไม่มีทางกลับมา 100% ได้แต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะมีเขาในชีวิตคุณอยู่ต่อให้มันยากลำบากคุณก็ต้องทำเพราะนี่คือผลจากการกระทำของตัวคุณเองและมันคือสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบถ้าหากว่าใครสนใจปรึกษาส่วนตัวนะครับคุณสามารถแอดไลน์มาที่ไลน์ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับแล้วพบกันครับผม Chong Charis ครับ